ไหนๆวาเลนไทน์แล้วเราก็จบด้วยการบอกรัก
จ้ะ
for I หน่อยไหม
โอ้
สุดซึ้งสุดซึ้งอ่ะ
I love you
แต่แล้วท่านั่งมึงแบบโอ้ย
ซาลังเฮโย
เมื่อกี้กูนั่งอย่างเงี้ยคืออาไม่มีที่อยู่เลย
โอ้
เอาเลย เอาเลย
อ่ะวาเลนไทน์ปีนี้
ก็นั่นแหละวาเลนไทน์ปีนี้ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขกับปีใหม่นะคะ ขอให้
มีความสุขกับปีใหม่
ปีใหม่
วาเลนไทน์
วาเลนไทน์ปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับปีใหม่
ไม่ก็นั่นแหละขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันแห่งความรักนะคะ
เย้
ถึงถึงจะไม่ใช่วันแห่งความรักเราก็มอบความสุขให้คนรอบข้างคนรอบตัวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครอบครัวได
มึงอวยพรเหมือนวัน้ปีใหม่จริงด้วยอะ
เออ
ไม่ก็ถือสำหรับปีนี้นะคะ ใครไม่มีคู่ในวันวาเลนไทน์ไม่เป็นไรปีหน้ายังหาได้ ปีนี้หาเงินไปก่อนนะ
เออหาเงินไปเปย์เขาจบไหม
เออ
ใช่ ต่อให้ปีหน้าหาไม่ได้ก็หาเงินต่อไปเงิน
ใช่
เงินมันไม่ทรยศเราค่ะทุกคน
จริง
ดูอย่างพันดูอย่างพัน
ทำไม
กูก็รอมึงไง
แล้วไม่พูด
ส่งใหญ่มากๆไงประเด็นอะ
ไปอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วเอ้ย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 อุ๊ยอาทำอะไรอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะไปไปไปลูกไปเดี๋ยวเออเออ
จัดผมให้น้องหน่อยดิ
ปัดเป๋เหรอ
จัดผมให้น้องหน่อย
จิตวิญญาณหลุดออกจากตัว
อ่ะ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 บอกรัก
เอามามามา
ปัดเป๋นะคะ ใครจะชอบก็ชอบใครไม่ชอบ
อ่า
อะไรอ่ะหยุด
โอ้ยหัวไม่เป็นไปเป็นตัวพุทุยอะไรอะ
ทุกคนเงียบเพื่อฟังอา
พูดแล้วนะอายนะคะอายหัวเราะ แปลว่ารักฟอยนะจ๊ะอ่ามีความสุข
มีความสุขมีความสุข ในวันวาเลนไทน์
แล้วมีแล้วว่าน่ารักมากๆ
รักนะ
ก็ Happy Valentine นะครับทุกคน มันตีกูด้วย
เย้ Happy Valentine มีใครจะพูดอะไรอีกไหม
Happy Valentine นะคะ
เย้ทุกคนคะ
Happy
ถึงเราจะ
เย้
Valentine
ไม่มีแฟนแต่ถ้าเรามีเงินอ่ะ เราเอาเงินซื้อผู้ชายได้
ซื้อของไปจีบผู้ชายเออ
ใช่ ขอโทษค่ะ
เงินเท่านั้นพี่น้อง
ตกลง
everything ธนบัตร
เอ้ยโอเคทุกค่ะทุกคนเอาเป็นว่าไลฟ์วันนี้สนุกมากๆ ขอบคุณที่มาอยู่ด้วยกันนะคะ
โอ้สนุกไหมตอนเนี้ยสนุกไหมคะ
สนุกแหละเนาะ นั่นแหละ Happy Valentine นะคะ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่
บ๊ายบาย
โอ๊ย